ต้มยำ
เกาเหลาหม้อดิน
เส้นเล็กต้มยำตีนไก่นะครับ
บะหมี่ต้มยำหนึ่ง
พี่สั่งตีนไก่ตุ๋นหนึ่งแล้วก็อันนี้หนึ่งอย่างละหนึ่งแต่ก๋วยเตี๋ยวมันจะเป็นชามเล็กชามละ20
อย่างละหนึ่ง
บาท
ตอนนั้นร้านมันอยู่ตรงปั๊มนะ
หน้าปั๊มมาเป็น
เขาไม่ให้เช่าแล้วตรงนั้นผมเซ้งร้านเขามาอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันไม่ได้ไกลมากมันนิดเดียว แต่ว่ามันสะพานมันจะบังหน่อยหนึ่งถ้าขับรถมา ผมเป็นหลาน
เป็นหลานค่ะพี่
ยาย
ร้านยาย
แต่ว่ายายอ่ะเขาจะมีแต่ก๋วยเตี๋ยวไก่แต่ไอ้พวกเนี้ยคือผมเอามาแหวกเองก็มาจากที่เดียวกัน <laughs> ก็ค่อนข้างเยอะฮะเพราะคนในพื้นที่ยาก็คนไปกินยาเยอะถ้าวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ก็จะค่อนข้างเยอะอาจจะมีจัดคิวนิดหน่อยบางทีคนก็มาจากกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยแต่เราเวลายาจากกลางวันแต่เราจะขายช่วงเย็นบางคนไม่ได้กินกลางวันอย่างเงี้ยเขาทำงานก็เย็นๆก็มาแวะกินได้อะไรเวลาเดิมนะ 4:30 เย็นถึง 5 ทุ่มอยู่ทุกวันอาทิตย์ราคาเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรขึ้นเลยประมาณ3 ปีกว่าแล้ว
แล้วก็ตีนไก่ตุ๋น พี่เอาก๋วยเตี๋ยวไหม
ตอนนั้นร้านมันอยู่ตรง
หน้าปั๊มมาเป็น
ปั๊มนะ
ปั๊มเขาไม่ได้ให้ขายพี่เขามาเซ้งอ่ะ
อ๋อ
เขาไม่ให้เช่าแล้วตรงนั้น
อ๋อ
แล้วลูกค้าส่วนใหญ่ ที่เดิมเจ้าเดิมมาตรงนี้หมดเลย
มาครับมาเพราะว่ามันไม่ได้ไกลมากมันนิดเดียว แต่ว่ามันสะพานมันจะบังหน่อยหนึ่งถ้าขับรถมา
แล้วจอดรถยังไงตรงนี้
มันจะมีตรงนี้แล้วก็ผมจะมีที่จอดรถตรงสะพานนะครับผมจะทำที่จอดรถไว้อะก่อนถึงสะพานเลี้ยวเข้าไปอะจอดได้ประมาณ10 คันยังเหมือนเดิมเลยครับ
ครับมีไก่กับหมู
เกาเหลาหนึ่งฮะ บะหมี่เอาต้มยำหรือแห้งหรือจืดดีฮะบะหมี่แห้งหนึ่งผมเป็นหลาน
เป็นหลานค่ะพี่แฟนหนูหลาน
ประมาณ3 ปีกว่าแล้วแต่ว่ายายอ่ะเขาจะมีแต่ก๋วยเตี๋ยวไก่แต่ไอ้พวกเนี้ยคือผมเอามาแหวกเองก็มาจากที่เดียวกัน <laughs> ก็ค่อนข้างเยอะฮะเพราะคนในพื้นที่ยาก็คนไปกินยาเยอะถ้าวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ก็จะค่อนข้างเยอะแต่ถ้าวันธรรมดาคือเราแบบเต็มที่ค่อนข้างเต็มแล้วก็มีอาจจะมีจัดคิวนิดหน่อยบางทีคนก็มาจากกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยแต่เราเวลายาจากกลางวันแต่เราจะขายช่วงเย็นบางคนไม่ได้กินกลางวันอย่างเงี้ยเขาทำงานก็เย็นๆก็มาแวะกินได้
ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกป้าแป๊ะนะครับเป็นสาขา2ซึ่งเป็นรุ่นหลานและมาทำนะครับแต่เจ้าที่แท้จริงต้นตำรับเนี่ยอยู่ที่เจ้าเจ็ด ก๋วยเตี๋ยวจะมีไก่ฉีกกับก๋วยเตี๋ยวหมู
ก๋วยเตี๋ยวเป็นถ้วยละ20ครับ หม้อดินจะเป็นเกาเหลาต่างหากก๋วยเตี๋ยวจะมีไก่มีหมูแดงหมูเด้งถ้วยละ20ครับต้มจืดต้มยำแห้ง มียำขายำขาแล้วก็ตีนตุ๋นอะไรเงี้ยกินต่างหากเกาเหลาหนึ่งฮะ บะหมี่เอาต้มยำหรือแห้งหรือจืดดีฮะบะหมี่แห้งหนึ่ง มันจะเยอะช่วงหัวค่ำ แต่วันเสาร์จะน้อยกว่าวันธรรมดาหน่อยถ้าวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์จะค่อนข้างเยอะ
จริงเหรอ
ครับผม
ผิดกันเลยนะหน้าเสาร์อาทิตย์น่าจะเยอะนะ
ครับเสาร์อาทิตย์ส่วนมากคนจะเหมือนจะเข้าห้างหรือเปล่า <laughs> ใช่ครับจะมีตลาดมันจะมีพวกตลาดนัดแกนบ้างอะไรอย่างเงี้ยคนมันกระจายแต่ถ้าวันธรรมดาคือเราแบบเต็มที่เวลาเดิมนะ 4:30 เย็นถึง 5 ทุ่มอยู่ทุกวันอาทิตย์